ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จัดเกมลุกสุดสนั่นซัดมาเล สิบเอ็ด ตัวจริงมีเปลี่ยน ศุภณัฏฐ์เบนเดวิสผสานเกมลุก ด้านโค้ชโย่งเอาจริง ลั่นต้องสามแต้มเท่านั้นเพื่อเข้ารอบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุย กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในส่วนของเรื่องราวทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับที่จะลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเกมที่สอง ด้วยการพบกับทีมชาติมาเลเซียมาพูดถึงเกมนี้กันแบบจัดเต็มกันหน่อย แต่ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่ามาพูดถึงศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนัดที่สองกันหน่อยนะครับ ที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ จะต้องพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ ซึ่งเกมนี้สุดสำคัญสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยอย่างมาก ถ้าเกิดอยากจะหวังเข้าสู่รอบต่อไป เกมนี้ต้องชนะมาเลเซียให้ได้สถานเดียวนะครับ ซึ่งนัดนี้เนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่ ห้า มิถุนายน เวลา สี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ มีถ่ายทอดสดผ่านทาง สอง ช่องทางด้วยกัน ก็จะมี ทู ไอ ดี กับ Eleven Sport นะครับ เกมนี้สุดสำคัญแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กันเยอะๆนะครับ ความพร้อมก่อนเกมเกมนี้ของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เนี่ยถือว่าพร้อมสุดๆนะครับ หลังจากที่เสมอเวียดนามมา สองต่อสอง เนี่ยนักเตะไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บ ทุกคนพร้อมออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ โค้ชโย่งก็มีการติวเข้มในเรื่องของแท็กติกและวิธีการเล่นต่างๆเยอะมากๆ เพื่อให้ทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เล่นได้ดีกว่าในเกมแรกที่เจอกับเวียดนามนะครับ โดยเฉพาะจังหวะการเข้าทำเกมลุก โค้ชโย่งเน้นนักเตะแบบสุดๆว่าต้องดีขึ้นกว่าเกมเจอเวียดนามแน่นอนนะครับ ขณะที่นักเตะทุกคนก็พร้อมมากๆ สีหน้าแววตามุ่งมั่นสุดๆที่อยากจะพาทีมชนะมาเลเซียให้ได้ เพื่อมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเกมนี้สุดสำคัญจริงๆ สำคัญกว่านัดแรกที่เจอกับเวียดนามอีก เพราะนัดเจอเวียดนามเราพลาดไม่ได้สามแต้มไปแล้ว แต่เกมนี้เราพลาดไม่ได้นะครับ เราต้องชนะให้ได้สถานเดียว ซึ่งมาเลเซียทีมนี้ก็เก็บตัวกันมานาน แล้วก็ทีมชุดนี้ก็เป็นชุดเดิมๆที่ทีมชาติไทยเคยเจอ เพราะฉะนั้นทัพช้างศึกห้ามประมาทเป็นอันเด็ดขาด และมาเลเซียเนี่ยเวลาเจอกับทีมชาติไทยทีไร เขามักจะมีพลังแฝงโดยเฉพาะชุดเยาวชน เขามักจะสู้กับทีมชาติไทยดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยต้องพร้อมที่สุดในเกมนี้ แต่สถิติของโค้ชโย่งในการพาทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เจอกับมาเลเซียเนี่ยต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับ โค้ชโย่งไม่เคยพา ยู ยี่สิบสาม ไทยแพ้มาเลเซียเลย แล้วก็มีชนะด้วยนะครับ โดยชนะในนัดชิง สี่ เกมใช่ไหมที่บูกิจจาริวนะครับ ซึ่งถือว่าสถิติของโค้ชโย่งค่อนข้างโอเคอย่างมาก ขณะที่โค้ชมาเลเซียอย่างมาโลนี่เนี่ยก็ยอมรับนะครับว่า ผู้เล่นของทีมชาติไทยชุดนี้แข็งแกร่งอย่างมากโดยเฉพาะนักเตะที่มาจากยุโรปมาเลเซียก็เตรียมการรับมือไว้แล้วขณะที่โค้ชโย่งวรุศรีมาค้ากันหน่อยเฮดโค้ชทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียได้อย่างน่าสนใจนะครับ โค้ชโย่งบอกว่าสภาพร่างกายของนักเตะทีมชาติไทยทุกคนตอนนี้สมบูรณ์สุดๆไม่มีใครบาดเจ็บพร้อมแน่นอนในเกมนัดต่อไปแน่นอนทุกทีมที่ผ่านเข้ามาสู่ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันมากนักนอกจากเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือซาอุก็ทีมชาติไทยศึกษาคู่ต่อสู้มาพอสมควรทีมงานสเกลก็สเกลฟอร์มคู่ต่อสู้มาเป็นอย่างดีและเตรียมพร้อมสำหรับเกมพรุ่งนี้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างไรตามเนี่ยเขาพูดถึงมาเลเซียถึงแม้จะเป็นชุดเดียวกันที่มองโกเลียแต่ตอนนั้นทีมชาติไทยถือว่ามีเวลาฝึกซ้อมกันค่อนข้างน้อยแต่เกมนี้ต่างออกไปเพราะทีมชาติไทยมีเกมให้ลงสนามและก็ถือว่าพร้อมมากๆตอนนี้ก็จะเอาข้อดีมาทำให้ดีเพิ่มจากเกมกับเวียดนามและข้อเสียก็ต้องมาปรับก็ต้องแก้ซึ่งเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยหวังสามแต้มอยู่แล้วนะครับโค้ชโย่งการันตีและเขาบอกว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยได้สามแต้มโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นส่วนตัวจะทำอย่างเต็มที่เพื่อพาทีมชาติไทยชนะมาเลเซียให้ได้นะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชโย่งวรุศรีมาคะที่บอกชัดเจนเลยนะครับว่าสามแต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในเรื่องของรูปเกมการแข่งขันเนี่ยจะเป็นทางฝั่งทีมชาติไทยที่น่าจะครองบอลบุกใส่มาเลเซียนะครับเพราะต้องยอมแล้วว่าไม่มีทางเลือกอื่นนะครับทีมชาติไทยต้องสามแต้มเช่นเดียวกับมาเลเซียผมก็เชื่อว่าเขาจะไม่ได้มาเล่นเกมรับใส่ทีมชาติไทยแน่นอนเพราะมาเลเซียก็ยังมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปถ้าเกิดเขาชนะเราและชนะเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ใส่กันยับแน่นอนผมคิดว่า โอ้โหบอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆไปพูดถึงในเรื่องของ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมที่ทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียกันหน่อยผมเชื่อว่าโค้ชโย่งจะไม่จัด สิบเอ็ด ตัวจริงเหมือนกับเกมเจอเวียดนามแน่นอนเพราะ สิบเอ็ด ตัวจริงนัดเจอเวียดนามเนี่ยมีสิ่งที่ต้องแก้ไขอีกเยอะมากๆแต่พอเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองลงมาปรากฏว่ารูปเกมของทีมชาติไทยดีขึ้นอย่างทันตานะครับเพราะฉะนั้น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมกับมาเลผมบอกเลยจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆตำแหน่งนะครับ ผู้รักษาประตูผมเชื่อว่าโค้ชโย่งยังจะใช้งานเกียรติพลอุดมเหมือนเดิมนะครับผมได้รับรายงานมาว่าเกียรติพลอุดมเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากโค้ชผู้รักษาประตูให้เป็นมือหนึ่งในทีมชุดนี้เพราะอยู่กับทีมมานานแล้วก็มีการฝึกซ้อมอยู่กับทีมตลอดแต่ต้องปรับในเรื่องของจังหวะการออกบอลอีกหน่อยผมเชื่อว่าเกียรติพลอุดมน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและน่าจะทำได้ดีขึ้นกว่าในเกมกับเวียดนามนะครับโดยเฉพาะการออกบอลเพราะตอนนี้เนี่ยเขาไปเน้นหนักอย่างมากในเรื่องของการออกบอลสำหรับเกียรติพลอุดมนะครับขณะที่แบ็คขวาก็ต้องเป็นนิโคลัสมิเคลสันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเกมแรกเล่นดีนะนิ่งไม่มีตื่นสนามแล้วก็ถ้าเกิดเขาได้เล่นเกมรุกเยอะขึ้นน่ะผมว่านิโคลัสมิเคลสันจะเด่นมากขึ้นให้เขาได้เปิดบอลให้เขาได้ไปคอร์สเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้เกมรุกทีมชาติไทยหวือหวามากขึ้นขณะที่เกมรับผมว่ามิเคลสันเขาดีอยู่แล้วนะครับเขาค่อนข้างนิ่งแล้วก็ตัดบอลแม่น แบ็กซ้ายผมเชื่อว่ายังไงโค้ชโย่งก็ต้องใช้ซ้ายธรรมชาติก็ต้องเป็นฉัตรมงคลลงก่อนนักเตะลุกขึ้นอย่างยานิกนะผมว่าโค้ชโย่งมั่นใจในตัวฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์เกมแรกถามว่าฉัตรมงคลเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองได้ดีแค่ไหนผมมองว่ายังเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เขาเคยทำได้กับชลบุรีนะครับแต่ในเมื่อโค้ชโย่งมั่นใจในตัวฉัตรมงคลแล้วตัวน้องนายเองก็ต้องพัฒนามากขึ้นแล้วก็คลายความกดดันและเล่นให้เป็นตัวเองมากขึ้นผมเชื่อว่าถ้าฉัตรมงคลเล่นได้เหมือนตอนอยู่ชลบุรี เอฟ ซี อ่ะจะทำให้เกมรุกทางกราบซ้ายของทีมชาติไทย เนียนมากขึ้นละกันอ่ะผมว่าฉัตรมงคลลงต่อเนื่องขณะที่คู่เซนเตอร์โจนาธานเข็มดีจะยืนหนึ่งคนแน่นอนเพราะโค้ชโย่งวางโจนาธานเป็นเซนเตอร์ตัวหลักถึงแม้เกมแรกฟอร์มการเล่นของโจนาธานอาจจะยังไม่ได้เท่ากับมาตรฐานเดิมต่ำกว่ามาตรฐานแต่ด้วยความที่โจนาธานก็เป็นนักเตะที่มี passion และเขารู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหนเกมนี้น่าจะปรับได้และน่าจะกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ของโจนาธานผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเป็นวันชาติชูสงลงมายืนเหมือนเดิมเพราะวันชาติในเกมที่ทีมชาติไทยเจอกับทางฝั่งของเวียดนามผมว่าเขาเล่นโอเคนะเขาตัดบอลได้ออกบอลได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อวันชาติชูสงจะลงมาจับคู่กับโจนาธานน่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนทรงชัยทองฉ่ำก็เป็นโจนาธานกับวันชาตินะครับส่วนแดนกลางในเมื่อส่งวันชาติมาเป็นเซนเตอร์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับกฤษดากาแมนจะขยับมาเป็นกองกลางตัวตัดเกมของทีมชาติไทยผมบอกเลยนะครับว่ากฤษดากาแมนเหมาะกับการเล่นกองกลางในทีมชุดนี้มากเพราะเขาเป็นตัวออกบอลที่ดีตัดบอลได้กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้อีกอย่างลูกยิงไกลจากแถวสองอันนี้คือจุดเด่นของกฤษดากาแมนเพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดอย่างอื่นผมว่ากฤษดากาแมนยืนมิดฟิลด์ตัวรับแน่นอนในเกมนี้เพราะว่าการที่เขามายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยทำให้คู่ partner ของเขาอย่างธนวัฒน์เล่นง่ายขึ้นธนวัฒน์ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเพราะเกมล่าสุดก็เล่นดีนะครับแล้วก็มี passion เคลื่อนที่ตลอดแล้วก็คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมวิ่งจนหมดเลยสำหรับธนวัฒน์ในเกมที่ผ่านมาและเกมนี้ธนวัฒน์ก็พูดแล้วนะครับว่าเขาจะเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อพาทีมชาติไทยชนะและจะได้เห็นธนวัฒน์ไปช่วยเกมรุกมากขึ้นเมื่อกฤษดากาแมนมายืนกลางรับให้คู่นี้ลงตัวสุดๆขณะที่แนวรุกสองคนที่จะทำเกม ผมว่าทางฝั่งซ้ายจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาเอาจริงๆผมอะเชียร์ให้พักเอกนิษฐ์ปัญญาก่อนให้เขาได้ดูเพื่อนร่วมทีมเล่นและลงมาเป็นโจ๊กเกอร์นะครับแต่ถ้าว่าบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโค้ชโย่งวรุศรีมาคะที่พูดถึงเอกนิษฐ์ว่าเขายังมั่นใจในตัวของเอกนิษฐ์มากๆและยังเชื่อว่าจะเป็นทีเด็ดให้กับทีมชาติไทยได้เพราะฉะนั้นผมว่าเอกนิษฐ์ปัญญาจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายเหมือนเดิมนะครับก็หวังว่าถ้าเกิดน้องบุ๊กได้โอกาสเจ้าตัวจะทำได้ดีขึ้นเสียบอลยากขึ้นจ่ายบอลแม่นขึ้นรวมไปถึงกล้าลากเลื้อยทำเกมให้กับทีมชาติไทยมากขึ้นก็หวังว่าเอกนิษฐ์จะกลับมาเป็นเอกนิษฐ์ที่เรารู้จักนะครับถ้าเกิดได้รับโอกาสลงเล่นผมว่าเอกนิษฐ์น่าจะ กระตุ้นตัวเองได้ดีกว่าเดิมแล้วกันส่วนทางฝั่งขวาน่าจะเป็นเบนจามินเดวิสเล่นในตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเล่นบ่อยในตำแหน่งนี้กับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ซึ่งการเล่นของเบนจามินเดวิสอ่ะไม่ได้จะอยู่ทางฝั่งขวาอย่างเดียวเขาก็จะลงมากลางมาอะไรด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าเบนเดวิสจะเป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญและเขาจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนไม่มีสิ่งหรือเหตุผลอะไรที่จะต้อง drop เบนจามินเดวิสเพราะเกมล่าสุดเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมลงมาเปลี่ยนเกมเพราะฉะนั้นเบนเดวิสเกมนี้จะลงเป็นตัวจริงนะครับส่วนหน้าต่ำผมเชียร์เป็นกรวิทยาสาลงมานะผมว่ากรวิทยาสากับการลงเล่นให้กับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม อ่ะเขาสามารถ สร้างทางเลือกใหม่ๆได้จะขยับไปฝั่งซ้ายเอาบอลได้หรือวิ่งตัดทะลุลายคู่ต่อสู้ก็ได้หรือเลี้ยงกินตัวก็ได้ผมว่ากรวิทย์มีประโยชน์และเกมล่าสุดกรวิทย์ก็ลงมา assist นะครับซึ่งผมมองว่ากรวิทย์สาน่าจะเหมาะในเกมนี้ขณะที่ศูนย์หน้าตัวเป้าใช้เป็นน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเลยยังไงซะน้องแบงค์ผมเชื่อว่าเขายืนเป็นกองหน้าตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับคือศุภณัฏฐ์อ่ะ เล่นได้นะปีกมิดฟิลด์ตัวรุกปีกขวากับทีมบุรีรัมย์เขาเล่นตลอดแต่นั่นคือบุรีรัมย์ที่องค์ประกอบดีนะครับแต่ในเมื่อในชุดเยาวชนรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยการจับศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปยืนหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าจะทำให้คู่ต่อสู้เหนื่อยเพราะศุภณัฏฐ์อ่ะเขา timing การเล่นดีเล่นลายกับเกมรับคู่ต่อสู้ได้ยิงประตูคมหาช่องดีเพราะฉะนั้นศุภณัฏฐ์เหมือนตายืนหน้าได้เลยครับผมเชียร์ศุภณัฏฐ์ยืนหน้าตัวเป้าซึ่ง ถ้าใช้เป็นแบบเนี้ยประมาณแบบอารมณ์แบบ สี่ สี่ สอง ใช่ไหมกรวิทย์กับศุภณัฏฐ์อ่ะต่างคนจะช่วย support กันคนนึงไปยืนหน้าเป้าได้อีกคนนึงลงมายืนหน้าต่ำได้ผมคิดว่าแผนนี้น่าจะยืดหยุ่นในมุมมองของผมและจะเห็นเกมรุกประสานกันศุภณัฏฐ์กรวิทย์เอกนิษฐ์เบนเดวิสอันนี้น่าดูนะครับบอกเลยแล้วก็มีตัวสำรองที่ standby รอลงมาได้อย่างอาชิตพลคีรมแพทริกกุตตาฟสันประมาณนี้นะครับก็ติดตามกันก็เป็น line up ที่ผมคิดว่าน่าจะดูดีนะแต่ไม่รู้ว่าออกมาจริงๆแล้วโค้ชโย่งจะจัดแบบไหนแต่ผมเชื่อว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับขณะที่ก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ออกมากระตุ้นนักเตะนะครับเขาบอกว่าเกมแรกเนี่ยค่อนข้างผิดหวังเพราะทีมชาติไทยต้องการสามแต้ม แต่ทว่าก็ไม่ได้ได้หนึ่งแต้มมาก็ถือว่ายังเอาตัวรอดได้ก็แสดงให้เห็นว่าทีมชุดนี้ยังมีสปิริตสู้จนนาทีสุดท้ายและมีกำลังใจที่ดีจากแฟนบอลนะครับมาดามแป้งบอกว่าการพบกับมาเลเซียเป็นเกมที่ไม่ง่ายเพราะว่ามาเลเซียยกชุดมาจากซีเกมทั้งหมดและคุมทีมโดยโค้ชคนเดิมดังนั้นทีมชาติไทยต้องเตรียมรับมือให้ดีที่สุดและไม่มีทางเลือกอื่นต้องเก็บสามแต้มให้ได้เท่านั้นเพื่อโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็ฝากให้กำลังใจน้องๆสู้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเราก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยแบบเต็มที่ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงค่อยว่ากันหลังจบเกมแต่เมื่อก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเราเป็นคนไทยก็เชียร์ทีมชาติไทยแบบเต็มที่ก็หวังว่าเกมนี้โค้ชโย่งจะพาทีมชาติไทยกลับคืนสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีเอาชนะมาเลเซียให้ได้นะครับเพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยคิดว่าทีมชาติไทยจะชนะมาเลเซียได้หรือไม่ ลองเข้ามาพูดคุยกันนะครับส่วนตัวผมก็ในเมื่อผมเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วยังไงก็หวังว่าทีมชาติไทยจะชนะมาเลเซียนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ